สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หมายความว่าไง นันทพงศ์งงจัด ถามไพบูลย์พูดแบบนี้หลังจบรายการ กุ๊ก นันทพงศ์สุดงง ถามไพบูลย์พูดแบบนี้หมายความว่าอย่างไร ระบุ ถ้าประเทศนี้และรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นประชาธิปไตย ผมคงไม่ติดคุกเป็นเรื่องที่กำลังถูกพูดถึงในโซเชียลมีเดียอย่างกว้างขวาง หลังจากที่นายนันทพงศ์ ปานมาศ แกนนำเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย ได้ออกรายการดีเบต กับนายไพบูลย์นิติตะวัน รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ถึงประเด็นทางการเมืองที่กำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ เมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายนันทพงศ์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กหลังจากออกรายการกับนายไพบูลย์นิติตะวัน โดยอ้างว่านายไพบูลย์กล่าวหลังจบรายการว่า กุ๊กระวังตัวไว้บ้างนะ จึงทำให้เกิดการข้องใจว่าข้อความดังกล่าวหมายความว่าอย่างไร โดยนายนันทพงศ์ระบุว่า ผมเพิ่งนึกออก วันนี้ตอนจบรายการ คุณไพบูลย์นิติตะวันบอกผมว่า กุ๊กระวังตัวไว้บ้างนะ แต่แกพูดไปยิ้มไปนะแล้วสรุปที่คุณไพบูลย์นิติตะวันบอกผมแบบนี้ หมายความว่ายังไงครับ ผมงงๆครับ คือหมายความว่าไงครับ ทำไมคุณไพบูลย์บอกให้ผมระวังตัวครับ แล้วถ้าประเทศนี้และรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นประชาธิปไตย ผมคงไม่ติดคุก เข้าเรือนจำ สิบสี่ วัน สิบสาม คืน ตอนทำประชามติรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรอก แถมต้องขึ้นศาลทหารด้วย ทั้งๆที่ผมเป็นพลเรือนไม่ใช่ทหาร และที่สำคัญเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ผมยังต้องติดคุก นอนเรือนจำอีก เจ็ด วัน หก คืน เพราะผมคิดต่างเห็นต่างจากคุณไพบูลย์นะ แล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันเป็นประชาธิปไตยตรงไหนครับ แฮชแท็ก เราต้องการรัฐธรรมนูญใหม่ที่มาจากประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ